การที่เรามีสติกำกับตัวอยู่ตลอดเวลาเราจะพูดเราจะทำอะไรเนี่ยก็ให้มีสติ เมื่อเรามีสติกำกับในการคิดในการพูดในการทำเนี่ยเราก็ย่อมจะเจริญไปในทางที่ดีนะไม่ไปในทางที่เสื่อมเพราะฉะนั้นสติเนี่ยจึงเป็นธรรมที่มีอุปการะนะเหมือนกับสติเนี่ยเป็นธรรมะที่เป็นพี่เลี้ยงนะที่จะ ดูแลจิตใจของเรา เหมือนกับเป็นยามที่เฝ้าประตู คอยดูว่ามีสิ่งที่เข้ามาในจิตในใจของเราที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยแหละอันไหนที่เป็นประโยชน์กับจิตใจไม่ทำให้จิตเราเป็นทุกข์ก็ผ่านเข้าไปได้อันไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ที่ทำให้เกิดทุกข์เป็นอกุศลเกิดความร้อนในจิตก็ป้องกันไม่ให้เข้ามาเพราะฉะนั้นท่านถึงว่าไม่ให้ประมาทในเวลาที่เสียไปเสียเวลา เพียง1นาทีเนี่ยก็คือว่าเราเสียโอกาสหรือเสียส่วนหนึ่งของชีวิตของเราไปเลย เพราะว่าไม่มีการสูญเสียอะไรเนี่ยที่น่าเสียดายเท่ากับเวลาของอายุของชีวิตเนี่ยที่ผ่านไปเราจึงควรใช้เวลาที่ผ่านไปให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะเราจะเห็นว่าวันเวลาผ่านไปความเปลี่ยนแปลงของชีวิตของเรานี้ก็ไม่หยุดนิ่งตามหลักของอนิจจังนะก็คือว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะในร่างกายในสังขารของเราความสุขที่เกิดขึ้นมามันก็เกิดดับไปนะเป็นความสุขที่ชั่วคราวนะแต่ความสุขผู้ที่มีปัญญายกย่องก็คือความสุขที่เกิดจากความไม่ประมาทสุขที่เกิดจากผู้ที่ไม่ประมาทก็คือสุขที่อยู่เหนือความแก่ความเจ็บความตายเหมือนกับปัจฉิมโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้ว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด